G J K หวัดดีครับมาด้วยใจหรือไม่ก็ตามและถ้าหากคุณชอบก็กดไลค์และติดตามมาซึ่งคลิปนี้มันเป็นสิ่งที่ไอต้องการถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมและกดวิจารณ์เนี่ย ไป สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่ช่อง GJK นะครับโอเคมาพร้อมแล้ว Ready Go ช่างฝีมือไซโต้ไปต่างโลกช่างฝีมือไซโต้ไปต่างโลกตอนที่สองมาเราจะมาดูกันนะครับว่าสิ่งที่ไซโต้กินน่ะมีอะไรบ้าง กินคือ eat แต่ถ้าซีดคือเสียวอ่ะ ไปพร้อมแล้วไปตอน กินปลาไหลกลุ่มไซโต้กำลังสู้กับ monster ที่ดูคล้ายกับปลาไหลที่มีหัวมาเยอะมาก แต่นักรบสาวไม่ไหวอ่ะเพราะว่าเธอน่ะไม่ชอบสิ่งมีชีวิตที่มีเมือกแต่ถ้าเป็นเมือกอย่างอื่น ก็อีกเรื่องนึงนะอีอี ไซโต้พร้อมจะสู้ตาพ่อมดก็ไล่เวทมนต์ไฟฟ้าใส่ปลาไหลเออไอสัตว์ประหลาดนั่นน่ะทำให้ขยับตัวไม่ได้ไซโต้จึงกระหน่ำแทงแบบ Star Burst Stream จนปลาไหลตายเรียบร้อยว่าแต่ตาพ่อมดนี่มันจำคาถาของมันได้แล้วเหรอแต่ไซโต้จะนำมันกลับไปกินครับตาพ่อมดก็บอกว่าเขาไม่นิยมกินกันหรอกเพราะมันน่ะไม่อร่อยอย่าไปกินเลยจากนั้นไซโต้ไปที่ร้านเครื่องมือถามหาซื้อเหล็กแหลมแต่น้องเจ้าของร้านบอกว่าเซลล์นิดนึงนะจะเอาเหล็กแหลมน่ะไปแทงนักรบสาวหรือยังไงล่ะอืมถ้าแทงน่ะไอไซโต้อะมันไม่จำเป็นต้องใช้เหล็กหรอกเพราะว่ามันมีติดตัวอยู่แล้วครับอีอี <laughs> จากนั้นพอได้เวลาไซโต้กลับมาโชว์ฝีมือการทำอาหารจากปลาไหลครับ คือการผ่า หั่น เสียบไม้ แล้วก็ปิ้งอย่างพิถีพิถัน อืมน่ากินมาก แต่ก็ไม่มีใครกล้ากินครับ แต่พอได้ลองชิมนั้นบอกเลย อร่อย ทีนี้พอนักรบสาวเห็นแต่ไม่กล้าไปกินน้องพูดกันเลยบอกว่า ไม่กินอาหารที่ไซโต้ทำหรอกนะนักรบสาวคนเนี้ยทำให้นักรบสาวเปลี่ยนใจ เฮ้ยเลยมาลองกินสักหน่อย แล้วก็อร่อย ทีนี้แต่พ่อมดกับน้องพูดก็เชียร์ครับว่าเปิดร้านเลยไซโต้ถ้าทำอร่อยขนาดนี้แต่ไซโต้ก็บอกว่าอืมไม่เอาดีกว่าแฮะถ้ากูเปิดนะปลาไหลอย่างเงี้ยสูญพันธุ์แน่ ตอน ไตรตองถึงกับดักไซโต้เข้ามาใน dungeon แห่งหนึ่งครับเห็นกับดักในหีบแรกเลยบอกทุกคนว่าขอผ่านก่อนละกันทุกคนก็เสียดายครับเพราะว่ามันมีหีบสมบัติอะเนาะใครจะไม่อยากลุ้นบ้าง แต่ก็ช่วยไม่ได้นะ พอหีบต่อมาเป็นระบบกลไกครับ อ่าทีนี้ก็เอาครีมที่พกติดตัวมาด้วยตัดเส้นลวดครับแต่ไม่รู้ไปทำที่ท่าไหนทำให้ระบบทำงานเลยมีสไลม์เลยมีสไลม์ไหลย้อยออกมาจากเพดานทำให้ย่อยชุดเกราะของนักรบสาวครับ ทีนี้ละครับเราจะได้เห็นสรีระแบบ เอช ดี ของนักรบสาวนะฮะโอ้โหเอาซะบิ๊กบึ้มกันไปทีเดียวย่อยบ่อยๆแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนักรบเอลกับนักบวช และอีกด้านใน dungeon แห่งหนึ่งมีนักรบเอลสู้กับออกแต่และก็ได้แผลมานิดหน่อยโดยที่จัดการออกไปได้ แต่ไม่เป็นไรเรามีนักบวชสาวที่ช่วยรักษาให้ แต่จริงๆแล้วในใจของนักบวชสาวคนนี้น่ะชอบและอยากเห็นแผลของเอลสาวคนนี้บ่อยๆเพราะการรักษาของเธอน่ะมันทำให้รู้สึกว่า นักรบสาวเอลเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของเธอไปแล้ว หรือก็คือเป็นของฉันน่ะ <laughs> จากนั้นนักบวชก็เริ่มเลียบาดแผลของนักรบสาวโดยบอกว่านี่นะมันเป็นการรักษาทำให้มันมีความฟื้นฟูมากขึ้นนักรบสาวก็ไม่รู้เนาะก็เลยเชื่อเขาไปจากนั้นก็เลียแล้วเลียอีก เลียขนาดไหนเลียจนไอ้ออกที่มันแอบดูข้างๆฟินขนาดนี้น่ะอืมเอาสักเคลิ้มเลยไหม ตอนราชาปีศาจปรากฏตัวอาณาจักรอื่นณดินแดนแห่งหนึ่งพระราชากำลังเครียดเครียดอย่างมากเลยเอ๊ะกูจะเอายังไงดีกูจะเอายังไงดี กูจะเอาไงดีกับราชาปีศาจ และคนข้างๆก็คือลุงรัฐมนตรีแต่ไม่ใช่ลุงแถวบ้านเรานะครับ แถวนี้ไม่มีผู้กล้ามาบ้างเลย และตัวพระราชา จากนั้นพระราชาก็ได้เดินออกไปเพื่อที่จะไปจัดการกับราชาปีศาจด้วยตนเอง หลังจากออกห้องไปก็ทำมงกุฎหล่นหล่นในที่แม่งไม่สนใจแล้วหล่นแม่งปล่อยทั้งมงกุฎอะ รัฐมนตรีก็เดินเข้ามาเก็บมงกุฎนี่พระราชาทำมงกุฎหล่นน่ะหลังจากนั้นก็ได้เกิดการจลาจลขึ้นโดยการลักพาตัวอัศวินบอกว่าเน่แกส่งเงินข้าวข้าวของมาซะพาพวกกูไปห้องหีบสมบัติของพวกมึงเดี๋ยวนี้ หรือคือหัวหน้าอัศวินนั่นเองเป็นหัวหน้าแกนนำนะและในวันถัดมาไอ้พวกนั้นน่ะกลายเป็นหินเรียบร้อย โดยราชาบอกว่านี่คงเป็นฝีมือของรัฐมนตรีสินะเพราะนายนะเชี่ยวชาญทางด้านเวทมนต์หินน่ะแล้วรัฐมนตรีได้ถามว่าราชาปีศาจน่ะแข็งแกร่งไหมราชาจึงบอกว่าธรรมดามาก โอ้ my god และราชาก็ได้ รุกฆาตใช่ครับ พระราชามันหมายถึงการเล่นหมากรุกกับราชาปีศาจนั่นเองดูเหมือนว่าจะคุยกันถูกคอนะแต่ว่าเออน่าจะถูกหัวซะมากกว่าราชาปีศาจกูมีแต่หัวเนี่ย วันถัดมาอัศวินคนใหม่ได้มาแทนแต่ไม่ใช่ใครที่ไหนมันคือราชาปีศาจที่ปลอมตัวมานั่นเองซึ่งพระราชามันก็โอเคนะดูเหมือนมันจะถูกคอกันจริงๆอ่ะเอ๊ะไม่ใช่ถูกหัวกันจริงๆอ่ะ ตอนเรื่องที่ไซโต้ขี้คายบ่ได้ และที่แคมป์ของกลุ่มไซโต้ครับตาพ่อมดปวดหลังมากเออกูปวดหลังเหลือเกินจึงให้น้องพูดรักษาแต่น้องพูดบอกคิดเงินนะโหทีนี้ไซโต้กับนักรบสาวก็สงสารฮะ ที่เห็นตาแก่ปวดหลังไม่ไหวจึงยอมออกเงินให้ และให้น้องพูดรักษาตาแก่ให้ โดยไซโต้รู้มาจากนักรบสาวว่าน้องพูดน่ะที่ต้องการเงินมากน่ะไม่ใช่เพราะว่าขี้งกหรอกนะ แต่เพราะว่าถ้าไม่ส่งเงินให้พระจันทร์ในวันพระจันทร์เต็มดวงแล้วก็ น้องพูดจะตัวเล็กลงเรื่อยๆจนเท่ากับเม็ดทรายภายในระยะเวลาห้าปี พอน้องพูดเป็นพวกที่โดนสาปจากเทพีดวงจันทร์ เนื่องจากพรรคพวกของน้องพูดไปโอ้อวดความสวยมากจนเกินไปทำให้ไม่พอใจเทพีพระจันทร์หรือคือไปสวยเกินเทพีพระจันทร์ไม่ได้ จึงทำให้น้องพูดโดนสาปไปด้วยครับทีนี้ไซโต้บอกว่า งั้นเงินฉันไม่เป็นไรหรอกฉันไม่จำเป็นเท่าไหร่เขาจะให้น้องพูดแต่นักรบสาวก็บอกว่า เห็นอย่างนี้แต่น้องพูดน่ะเป็นผู้ที่ทะนงตัวแล้วก็มีศักดิ์ศรีของตนเองไม่รับเงินพวกบริจาคหรอก วันถัดมาก็ได้มาเจอหีบที่ในดันเจี้ยนอีกที่หนึ่งโดยไซโต้บอกว่าน้องพูดไล่เวทมนต์มงคลหรือเวทมนต์โชคอะไรให้ฉันหน่อยสิ แต่น้องพูดบอกว่า คิดเงินนะ และไซโต้ก็จ่ายค่าไล่เวทมนต์ให้หรือก็คือให้เหรียญตรงๆไม่ได้กูก็ให้แบบทางอ้อมก็ได้วะจากนั้นก็ไปที่กล่องครับแต่มันก็เป็นกับดักมีเวทมนต์เคลื่อนย้ายทำให้ไซโต้และนักรบสาววาร์ปมาที่แปลกๆในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งน้องพูดกับตาพ่อมดไม่โดนเพราะว่าพวกเขาเป็นจอมเวทมีภูมิต้านทานทางด้านเวทมนต์สูงแต่ไซโต้และนักรบสาวไม่มีความต้านทานทางด้านเวทมนต์สูงจะทำให้ถูกดูดย้ายวาร์ปมาแค่สองคน ระหว่างที่นักรบสาวและไซโต้เดินด้วยกันนักรบสาวก็บอกว่าถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีให้ไซโต้หนีไปเลยนะทันใดนั้นก็ได้มีโกเลมเหล็กตัวใหญ่เดินออกมาครับ นักรบสาวสู้ไม่ได้เลยครับเพราะดาบทำอะไรโกเลมตัวนี้ไม่ได้เพื่อที่ถ่วงเวลาให้ไซโต้หนีไปแต่เอา กูไปเกาะละเจ้าโกเลม จากนั้นไซโต้ก็ปีนขึ้นไปและนำสลามที่เขาเก็บเอาไว้เทใส่ครับโดยสลามตัวนี้มันกินเหล็กครับหรือคือสลามที่กินชุดเกราะของนักรบสาวตอนนั้นนั่นเองและมันก็ได้ผลครับแต่ไซโต้พลาดท่าถูกโกเลมตัวนั้นจับได้และนักรบสาวก็ฟันโกเลมขาดครึ่งเป็นสองท่อนแต่มันยังไม่ตายทันใดนั้นมันก็ใช้แรงเอื้อสุดท้ายบีบตัวของไซโต้ทำให้ไซโต้ก็อักเลือดปางตายเลยทีเดียวนักรบสาวเห็นก็เลยจัดการไป แต่อาการไซโต้ในตอนนี้ แย่ครับไม่ดีเลยเนื่องจากโดนแรงบีบจำนวนมากไซโต้ก็นึกถึงโลกเก่าญี่ปุ่นตอนเป็นนักเรียนธรรมดา การเรียนการทำงานเขาไม่เคยรู้จักกับอันดับหนึ่งเลยเขาเป็นคนที่พอใช้เป็นคนกลางๆนั่นเองเจอคำพูดไม่ดีมาเยอะคิดว่าต่างโลกจะดีแล้วแต่เราจะต้องมาตายในที่แบบนี้งั้นหรอนักรบสาวเห็นท่าไม่ดีจึงใช้ยาที่มีค่าแสนสำคัญมาช่วยไซโต้ครับโดย โดยการกินยาฟื้นฟูชนิดนี้ทำวิธีก็คือ mouth to mouth เลยละกัน จากนั้นไซโต้ก็ได้สติครับโดยน้องพูดบอกว่านักรบสาวเนี่ยใช้ยาที่แสนมีค่าสำคัญ โดยวิธีการนั้นน่ะหรอเป็นความลับน่ะ ทำเอานักรบสาวหน้าแดงเขินกันไปเลยสิครับทีนี้อืมแล้วดูเหมือนนักรบสาวเนี่ยจะชอบไซโต้เหมือนกันนะครับยอมใช้ของมีค่าเพื่อรักษาคนที่สำคัญของทุกอย่างหาใหม่ได้ครับแต่ว่าคนที่สำคัญนั้นมันหาใหม่ไม่ได้เหมือนสิ่งของหรอกครับ ครับแล้วก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ตอนที่สองถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนเลยครับไปละ